วันนี้วันที่2กำลังต่อคิวซื้อตั๋วชินคันเซ็นที่โคคุระ เราไม่ได้ซื้อพาสเราต้องไปต่อคิวซื้อตั๋ว บังเอิญมันเป็นวันเสาร์ดูคนเลย ขึ้นชินคันเซ็นไปก็ไม่นานหรอกประมาณ15นาที ต้องสู้ชีวิตหน่อยตอนต่อคิวเนี่ย ไป ต่อคิว จองตั๋วแล้วก็ไปลุยกัน จุ๊บ ได้ที่ละจองแบบ unreserved นะไม่ได้แบบจองแบบ reserve นะเนียนๆ เต็มเหมือนกันนะคนนั่งอะไรเดินไล่แนวมานี่3ตู้นี่เต็มกันหมดเลยนะ คนญี่ปุ่นเขาก็แบบมีแบบการนั่งแล้วเอากระเป๋าวางไว้อยู่นะเหมือนกันนะห่วงที่เลย แต่ก็ไม่เป็นไรเราใกล้ๆนะ แค่15นาทีเองคนนะตอนแรกว่าจะเดินแต่เรานั่งได้ช็อต feel นะ เสียบรรยากาศนี่
ซากุระเต็มเลยอ่ะดูดิ
ถึงแล้วสถานีโคคุระ15 นาทีเกือบไม่ได้นั่ง <laughs> 900 เมตรนะครับ จะถึงปราสาทแล้วก็เดินต่อไป ระหว่างทางเดินเราก็จะเจอ นี่มีสตาร์บัคมีอะไรด้วยนะ เดี๋ยวเราจะหาของกินกันนะหิว อยู่ไหนก็มีแต่คนต่อคิวแถวนี้ แต่ร้านขนมปังเยอะอยู่นะเนี่ยแถวแถวสถานีรถไฟเนี่ยมีแต่ขนมปัง ว้าว เดินตามทางเข้าไปนี่หรือ นี่เขาเรียกสะพานไม้เนี่ย ตอนนี้กำลังข้ามสะพานไม้ เดินไปเรื่อยๆชมบรรยากาศแต่แดดร้อนนะแต่มันเย็นไงมันก็เลยไม่ค่อยเหนื่อยอะไร ในแม่น้ำอะไรก็ไม่รู้ไหนเห็นรถไฟด้วย ข้างแม่น้ำเขาก็จะมีซากุระด้วยนะ คนแบบมหาศาลเลยนะ ดูด้านหลังเลยโหเดินกันเขามาชมซากุระกัน ทีนี้ก็ จานนึงก็เกือบ1,000 เยนหมดเลยนะแถวเนี้ยไม่ทำเป็นเล่นไหมนะ เออ ทีนี้ก็เดินมั่วเลยนะ <laughs> ว่าจะกินตัว900 เยนนี่แหละ ถ้าอยู่เมืองไทยอะไรวะเนี่ย200 กว่าบาทใช่ป่ะพันประมาณเนี้ย200 กว่าบาท อันนี้อยู่ญี่ปุ่นนะจ๊ะข้างทางจ้ะล่อเข้าไป900 เยนนะกินร้านอาหารได้ประมาณนี้ แต่นี้มันอยู่ที่ปราสาทโคคุระไงคนมันก็เยอะมันก็เลยโกงราคา
お待たせしました。ありがとうございます。
ได้มาแล้วนะ กินกัน นี่ น่ากินนะ เฉยมาก ถ้า หิวก็ กินได้อยู่ แต่ถ้าไม่หิวก็จะพึ่งเลยนะ หมูเหนียวมากไม่รู้อะไรไม่รู้ใช่หมูมั้ง โน่เนี่ยมันหมูเหนียวแบบเหนียวอะ ไปกินไปเพื่อไม่ให้ท้องหิว ได้ไปเดินได้ นี่ด้านหลังคือปราสาทโคคุระนะถึงละเนี่ย เป็นมุมมหาชนเลย สวย ยิ่งมีซากุระโผล่มายิ่งสวย แต่การถ่ายรูปให้ไม่ติดคนเนี่ยโอ้ยากมาก ไป รอบๆกันแต่เราไม่ได้เข้าปราสาทนะวันนี้ มันไม่เสียค่าเข้าอยู่แต่ไม่ได้เข้าเดินรอบๆเอาถ่ายรูป อ่ะได้เวลาแล้วมันเย็นละ เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปเที่ยวในเมืองต่อนะครับทริป ล่าซากุระของเรา สวยซากุระปราสาทซากุระตอนนี้ ซากุระบานเนี่ย สวยเนาะ ดีดีมันมีสีสันดี ไป กลับฟุกุโอกะกัน
冬物など、ゴミ箱にお捨てくださいますよう、車内方にご協力をお願いいたします。電車とホームとの間が少々空いているところがあります。お降りの際は足元にご注意ください。小さなお子様をお連れのお客様は手をつないでお降りください。
กำลังนั่งรถกลับ จากปราสาทกำลังจะกลับไปที่ฟุกุโอกะ
今日も
เดี๋ยวเราไปเที่ยวห้างในเมืองต่อช่วงเย็นๆไปเดินเล่น
新幹線をご利用くださいましてありがとうございました。
หมดไปอีกหนึ่งวัน
We will arrive at Hakata Terminal
หนึ่งวันแป๊บเดียวหมดเร็ว มาก
in a few minutes. Passengers going to
กลับมาถึงฮักตาแล้วครับสถานีแห่งความคับคั่ง <laughs> เหนื่อย ตอนนี้เรากำลังพุ่งไปที่ Lalaport นะครับ Lalaport มีกันดั้มตัวบักเอฟอยู่ว่างั้นเราก็จะไปถ่ายรูปกับกันดั้ม นี่เดินมานั่งรถไฟมาก็เดินต่ออีกประมาณ9 นาที 9 นาทีนี่คือ เกือบโลนะ900 เมตร แล้วเราก็เห็นอยู่ปลายๆแล้วหนอ นั่นน่ะอยู่ริบๆนั่นน่ะเราจะเดินไปตรงนั้น นี่ เรากำลังเดินไป Lalaport กันนะนี่ตรงจาก JR มาเดินประมาณ8 นาทีถึง10 นาที 800-900 เมตร แต่แล้วเราก็เดินมาถึง เมื่อยเหมือนกันนะดีเป็นลมเย็น นี่ไง อยู่นี่เขาว่ามีกันดั้มตัวบักเอฟอยู่ ก็เลยจะไปดูกันดั้มกัน ฮ่าฮ่าไปหากันดั้มกันนะครับกันดั้มอยู่ไหน เราจะต้องเจอกันดั้ม นี่ตอนนี้มันรอดูกันดั้มเจอแล้วกันดั้มตัวบักเอฟเลยตัวเท่าตึก3ชั้น3ชั้นกันดั้ม เดี๋ยวเรารอเห็นว่ามันจะมีขยับตัว พี่ยุดูมือขยับแล้ว จบละโชว์หุ่นยนต์ นี่แหละ สำหรับสาวกกันดั้มรับประกันฟิน <laughs> แต่จริงๆถ้าให้ขึ้นไปด้านบนคงจะดีนะอันนี้แบบว่าก็ให้ดูเฉยแต่ก็อลังอ่ะ ระดับญี่ปุ่นไม่ธรรมดาจริง นี่ตอนนี้กำลังต่อคิวกินอิชิรันราเมง นี่คือต้นตำรับของราเมงข้อสอบนะครับที่ฟุกุโอกะใครๆเขาก็มากินกันนะจ๊ะ ที่เขาก็ไปต่อคิวกันยาวๆที่โตเกียวนะอันนี้เขาบอกว่าที่เนี่ยต้นตำรับเปิดที่นี่แหละฟุกุโอกะ ลองครับเราต้องมาเรามาถึงที่ขนาดนี้แล้ว แถวไม่เยอะนะ
今回も豪華なラインナップでお届けします。
เห็นไหมมีอยู่มัน6-7คิวอะก็ยืนต่อไปก่อน เราไม่ฉะนั้นหรอกมันต้องเป็นไง ก็พ่อออก ตอนนี้พ่อแม่ลูกกำลัง รอคิวกินราเมงข้อสอบอยู่จ้ะ ใกล้แล้ว เดี๋ยวได้กินนี่ใบเฮติก ไม่ยากไม่ยากไม่ยากสั่งง่ายๆเดี๋ยวนี้มันมีภาษาอังกฤษแล้วพอไปได้วัดไปวัดไปวาได้ โอ้โห นี่เข้ามาแล้วทีนี้เมื่อกี้ไม่เข้าใจเมนูจริงๆมันต้องกดจ่ายตังค์ตรงนั้นเราก็นึกว่าเขาให้ใส่ side dish เลยไม่ได้กดมาสรุปโดนไล่ไปกด ใช้ไม่เป็นอีกกูงงไปอีก ดีพนักงานเขาใจดีนะเดี๋ยวรอดู นี่มาแล้วนะนี่ไปดู อันนี้เป็นน้ำนะ เมื่อกี้ขอชุดเด็กไปเดี๋ยวจะแบ่งให้ลูก ทำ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 นี่นะครับมันเป็นชามสี่เหลี่ยม เมื่อกี้เราแบบว่าไม่รู้ เราก็เลยไม่กล้าสั่งเพราะเราไม่นึกว่าจานราเมงจะเป็นจานสี่เหลี่ยมนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวจะกินแล้วนะจ๊ะ กินเดี๋ยวจะไม่สุภาพแต่เดี๋ยวจะ ขอตักไปตอนกินเสร็จแล้วจ้ะ หมดละ อร่อยจริง หิวจริงอะไรจริง ชอบมาก เยี่ยมเลย น้ำซุปมันจะเป็นแบบข้นๆอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะอธิบายไม่ถูกจะเป็นแบบข้นๆมิโซะ กับหมูอ่ะ อร่อยดีมันกลมกล่อมดีอ่ะมันกินแล้วมันแบบคล่องคอดีวืบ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  เส้นจะเป็นเส้นเล็กๆจะเป็นคล้ายๆเหมือน เส้นบะหมี่บ้านเราแหละแต่ว่าอร่อยจะหนึบหนับหนึบหนับกว่าแล้วก็แบบ texture จะดีกว่า บะหมี่บ้านเรามันจะแข็งนะ ไม่รู้ลองลวก นุ่มๆจะได้แบบนี้ป่ะไม่รู้ แต่อร่อยโดยรวมแล้ว สมควรกับที่เขามารีวิวกันเยอะๆเนาะให้เขามากันเยอะๆเนี่ยถูกต้องละต้องมากินถูกครับ คุณต้องมา นี่คือราเมงข้อสอบต้นตำรับ ของฟุกุโอกะที่ไปโด่งดังอยู่ทั่วญี่ปุ่นนะจ๊ะ จัดไปเข้มข้นอร่อยหมูอร่อยนุ่มดีทุกอย่างมาเลยจานหนึ่งเมื่อกี้ ราเมงอ่ะ900เยนอ่ะตกจานหนึ่งเกือบ300อ่ะ โอเค เยี่ยมไปคลิปนี้